มีภรรยาพระพุทธองค์ว่าไว้แจ้งชัด ต้องรู้หัดจัดศรัทธาให้เสมอ ต้องมีศีลให้ทานทั้งฉันเธอ ปัญญาเสมอย่อมสุขสันต์นิรันดร สามีดีต้องมีธรรมอยู่ห้าข้อ ภรรยาหนอก็มีธรรมทั้งห้าขันธ์ ให้จดจำพร่ำปฏิบัติขัดทุกวัน อยู่ร่วมกันมีแต่สุขทุกข์ไม่มี ต่อไปท่านทั้งหลายก็จะได้ศึกษาธรรมะเรื่อง ผัวห้าเมียเจ็ด ก็เป็นธรรมะใกล้ตัวเหมือนกับยาสามัญประจำบ้าน ชีวิตของการครองเรือนมีธรรมะไว้อ่านบ้างเพื่อเป็นการ เรียนรู้เรื่องการเป็นอยู่ภายในครอบครัว นั้นทุกคนอย่าไปคิดว่าเรื่องในครอบครัวมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆแล้วบางทีมันก็เป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกัน เรื่องของครอบครัวผัวผัวเมียเมียแท้ที่จริงมันก็คือรากแก้วของสังคม ถ้าสังคมจะมีความเข้มแข็งก็ดูได้จากระดับครอบครัว อยู่ด้วยกันดีมีความสุขหรือเปล่า ด้วยเหตุนี้การที่คนเราจะหาคู่มาไว้ครอง จำเป็นต้องมีการศึกษาเรื่องผัวห้าเมียเจ็ด เราต้องการประเภทไหน ว่าด้วยเรื่องผัว ผัวห้าประเภทก่อนว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ผัวพ่อ สอง ผัวพึ่ง สาม ผัวพี่ สี่ ผัวผี ห้า ผัวผัว นี่ว่าด้วยหลักธรรมที่เราท่านทั้งหลายจะได้ศึกษาในส่วนภาคขยาย เพื่อจะได้รู้จักกับความหมายสืบต่อไป ส่วนเมียเจ็ดประเภทที่อาตมาเคยเอาลงไว้แล้ว เมื่อก่อนหน้านั้น ท่านทั้งหลายก็คง ได้ฟังแล้ว เมียเจ็ดประเภทก็คือ หนึ่ง เมียเสมอด้วยเพชฌฆาต สอง เมียเสมอด้วยโจร สาม เมียเสมอด้วยนาย สี่ เมียเสมอด้วยแม่ ห้า เมียเสมอด้วยพี่สาวน้องสาว หก เมียเสมอด้วยเพื่อน เจ็ด เมียเสมอด้วยทาส ฉะนั้นก็ในที่นี้ก็จะอธิบายเฉพาะ ผัวห้าประเภท เพราะว่าภรรยาเจ็ดประเภทนั้นได้อธิบายไว้แล้วก่อนหน้านั้น เอามาฟังกันต่อว่าผัวประเภทที่หนึ่งผัวพ่อ จะมีลักษณะอย่างไร คือผัวจะทำตัวเหมือนพ่อ เหมือนพ่ออยู่กินกันกับลูก คอยดูแลหาเลี้ยงลูก เที่ยวแสวงหาอาหาร ได้มาแล้วกลัวแต่ลูกจะไม่ได้กิน ส่วนตัวเองก็อดบ้างอิ่มบ้างก็ทนเอา คำว่าพ่อก็ไม่เคยหิว ถ้าลูกยังไม่อิ่ม ถึงเวลาจะหลับจะนอนก็ต้องคอยเอาอกเอาใจทุกอย่าง เป็นบางครั้งก็นั่งคอยโบกปัดพัดวี นั่งเฝ้าคอยดูยุงจะกัด ริ้นไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม ทนุถนอมกอดแอบไว้แนบอก เพื่อให้มีความอบอุ่น คำว่าพ่อไม่เคยง่วงเมื่อลูกยังไม่หลับ เวลาเห็นเสื้อผ้าสวยๆงามๆ เพชรพลอยสร้อยแหวนเครื่องประดับต่างๆก็คิดถึงลูก อยากจะให้ลูกได้ประดับตกแต่ง ให้มีหน้ามีตา เพื่อเทียบเทียมชาวบ้านชาวช่องเขา คำว่าพ่อจะนุ่งห่มอย่างไรก็ได้ เวลาลูกดื้อลูกซนเกิดอาการงอแง พ่อก็ได้แต่นั่งสวดมนต์ภาวนาทำใจให้เยือกเย็น อดทนเอา ลูกต้องการอยากจะได้อะไรพ่อก็ตามใจทุกอย่าง เพื่อเอาใจลูกเกรงว่าลูกจะทุกข์ ถ้าภรรยาคนไหนได้ผัวพ่อตามที่ได้กล่าวมานี้ คนนั้นจะเรียกผัวว่าพ่อด้วยความเต็มอกเต็มใจ จะมีอาการเคารพผัวเหมือนเคารพพ่อผู้บังเกิดเกล้าของตน ผัวประเภทที่สอง ผัวพึ่ง คือทำตัวให้เป็นที่พึ่งพาอาศัยในครอบครัวได้ทุกอย่าง เช่น เมื่อยามลูกหรือเมีย ป่วยไข้ไม่สบาย ผัวก็ต้องกลายมาเป็นหมอยาเที่ยววิ่งหายาเอาเปลือกไม้มาต้ม เอารากมาฝนมาทา ถามว่าเขาเจ็บตรงไหน เขาปวดตรงไหน เป็นบางเวลาก็ต้องเป็นหมอนวดนั่งคอยบีบคอยนวด เอาผ้าชุบน้ำร้อน พออุ่นเช็ดหน้าเช็ดตา เช็ดไปตามเนื้อตามตัว ปากก็พูดว่าถามว่าเจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน เพื่อกลายมาเป็นหมอรักษาใจเขาไปด้วย เฝ้าคอยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำ เช็ดทวารหนักเช็ดทวารเบาซักเสื้อผ้า เวลาลูกเมียไม่สบาย คือจะเป็นที่พึ่งทางกายทางใจเขาได้ทุกอย่าง และเวลาลูกเมียอยากจะรู้โชคชะตาราศีต่างๆ ก็ต้องกลายมาเป็นหมอดู รู้จักการทำนายทายทัก สิ่งที่เขามีความหนักอกหนักใจอยู่ก็จะได้บรรเทาเบาบางลง หายกังวลเรื่องเคราะห์นาม สามสี่ก็มีวิธีแก้เพื่อให้เขาเกิดความสบายใจ ในเมื่อลูกเมียฝันไม่ดีก็รู้จักการทำนายทายทัก จากหนักกลายเป็นเบา รู้จักวิธีแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดี เพื่อเรียกขวัญเรียกกำลังใจของลูกของเมียให้กลับคืนมา เวลาลูกเมียเกิดคดีความต่างๆ ที่จะต้องมีการต่อสู้ เพื่อเอาชนะกัน ผัวก็ต้องกลับกลายมาเป็นหมอความ รับมอบฉันทะมาจากลูกจากเมียเพื่อให้เขาเกิดความสบายใจ ตนเองก็จะต้องศึกษาหาความรู้มาเป็นทนายความรับหน้าที่ว่าความแทนลูกแทนเมีย ตนเองถึงจะมีความทุกข์บ้างก็อดทนเอา หวานอมขมกลืน คือกลืนน้ำตาลงไปอย่าให้มันไหลออกมาให้ลูกเห็น อย่าให้น้ำตามันไหลออกมาให้เมียเห็น เดี๋ยวเขาจะไม่สบายใจ จะแสดงความเข้มแข็งพยายามพูดกับลูกกับเมียว่าไม่เป็นไรไม่มีอะไร เวลามีความทุกข์ถ้าน้ำตามันจะไหล ขอให้มันไหลอยู่นอกบ้าน อย่าไปไหลอยู่ในบ้าน น้ำตาแห้งแล้วถึงค่อยเข้าบ้าน นี่คือผัวพึ่ง เมื่อยามอยากจะให้ลูกดีเมียดี เป็นบางครั้งก็ต้องกลายมาเป็นหมอตำแยค่อยๆพลิกค่อยๆพูด ค่อยๆประคองเพื่อให้เขาคิดกลับหัวกลับหางหาทางประคองเขาเพื่อช่วยเหลือเขา ให้เขาอยู่รอดปลอดภัยจะต้องรู้จักการเอาอกเอาใจ เป็นบางครั้งก็จะต้องเหมือนพี่คอยดูแลน้องๆ เป็นบางครั้งก็จะทำตัวเหมือนเพื่อน เป็นเพื่อนเล่นกับเขาเพื่อคลายความเหงา เป็นบางครั้งก็จะทำตัวเหมือนพ่อ จะต้องมีความอดทนสูงคอยดูแลเอาอกเอาใจ เป็นการอยู่ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าผัวพึ่ง คือทำตัวเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้ทั้งร่างกายและก็จิตใจ ผัวประเภทที่สามผัวพี่ คือทำตัวเหมือนพี่ อยู่ด้วยกันแบบพี่น้อง คอยดูแลว่ากล่าวตักเตือนกันเหมือนพี่เหมือนน้อง น้องจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้างพี่ก็ให้อภัยเสมอ ไม่ถือโทษโกรธเกลียด จะหนักเบาหน่อยก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน คำว่าน้องคำนี้เป็นบางโอกาสที่เติมคำว่าลูกน้องใส่ลงไปด้วย คือเลี้ยงดูอย่างลูก เลี้ยงดูกันอย่างน้อง คู่สามีภรรยาบางคู่ก็ด้วยความสังเกตดูถึงได้มีความรู้สึกออกมาอย่างนี้ถึงจะมีความสุข ผัวประเภทที่สี่ผัวผี ฟังดูแล้วมันก็น่าเกลียดน่ากลัว คือเป็นผัวทำตัวเหมือนซากศพ สังคมรังเกียจ ติดเหล้าติดการพนันเป็นต้น เรียกว่าชนิดที่เหม็นเน่าตั้งแต่ยังไม่ทันตาย ถ้าจะว่ากันด้วยฤทธิ์ของเหล้ามันจะทำให้เข้าได้หลายโรง ตอนแรกๆก็เดินเข้าสู่โรงเหล้า พอเมาเข้าก็นำเข้าสู่โรงแรม พอหมดตัวก็ก็นำเข้าสู่โรงจำนำ เกิดการทะเลาะวิวาทกันก็จะเป็นเหตุนำเข้าสู่โรงพัก พอตัดสินกันไม่ได้ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ก็จะนำเข้าสู่ขึ้นโรงขึ้นศาล พอเมาหนักเข้าก็เป็นโรคตับแข็ง พอป่วยหนักก็จะต้องนำเข้าโรงพยาบาล ผลสุดท้ายรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ทำให้หมดเงินหมดทอง ทั้งยังเสียเวลาทำมาหากิน พอรักษาไม่หายก็นำเข้าโรงศพ ตายเป็นผีนี้คือผัวผี คอยหลอกคอยหลอนลูกเมียทำให้เสียขวัญเสียกำลังใจ ถ้าใครได้ผัวผีผัวประเภทนี้จะต้องรู้จักเอาอกเอาใจ รู้จักการเซ่นไหว้ เซ่นด้วยเหล้าไหไก่ตัวหมากพลูบุหรี่ข้าวดำข้าวแดง ปลาหัวกุดหัวขาด เช้ากงเย็นกริบ ก่อนจะรับประทานอาหารแต่ละวันแต่ละเวลาจะต้องมีเหล้าเบียร์ไปเซ่นไหว้ก่อนถ้าคนใดเซ่นไหว้ไม่เป็น คนที่มีผัวผีจะอยู่ด้วยกันไม่มีความสุขเลย ผัวผีเวลานอนอยู่ด้วยกันเหมือนกับนอนกอดซากศพเหม็นก็ต้องทนเอาเพราะวาสนาของเรามันมีผัวประเภทผีผี ก็ดีกว่านี้มันก็ไม่ได้ ก่อนจะมาอยู่กินด้วยกันเราก็เลือกเอาเองเราเองจะไปโทษใครถ้าจะให้ดีคือเป็นผีด้วยกันผัวกินเหล้าเมียกินเบียร์ก็หมดเรื่องกันไป ผีกับผีมันนอนอยู่ในป่าช้าเดียวกันในที่สุดมันก็ จะเข้าในลักษณะที่เขาว่า เป็นสามีที่ขาดความเคารพนับถือของภรรยาภรรยาก็มักจะข่มขู่ด่าทอทุบตีคือ ขาดความเกรงใจมีอยู่หกจำพวก จำพวกที่หนึ่งคือสามีที่เป็นคนติดเหล้าติดการพนันติดอบายมุข จนโงหัวไม่ขึ้นสามีประเภทนี้ภรรยามักจะข่มขู่ บางคนด่ากระทบไปถึงวงตระกูลก็มี จำพวกที่สองคือสามีมีฐานะยากจนไร้ที่พึ่งไร้ญาติขาดมิตรด้วยเหตุนี้การเกิดมาเป็นผู้ชายก่อนแต่จะมีครอบครัว จะต้องพยายามสร้างหลักฐานสารหลักแหล่งแสวงหาความรู้เชิดชูคุณธรรมปราศจากอบายมุขให้ได้เสียก่อน จำพวกที่สามสามีที่ถูกภรรยาข่มขู่ได้คือเราจะต้องทำตามเขาคือสามีที่สังขารทุพพลภาพเป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หายทำมาหากินเลี้ยงตัวเองไม่ได้จะทำมาหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็ไม่ได้จะขาดความเกรงใจของภรรยาต้องจำเอาไว้ให้ดี จำพวกที่สี่สามีที่สังขารแก่ชราภาพทำอะไรไม่ได้แถมยังจู้จี้ขี้บ่น สามีประเภทนี้ภรรยาจะไม่เกรงใจยิ่งตนเองเคยมีแผลเก่าไว้ในอดีตทำให้จิตใจของภรรยานั้นเป็นแผลเป็นจนลบไม่หาย ตอนนี้แหละระวังจะถูกตรวจสอบบัญชีย้อนหลังจะรู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากให้ระวัง จำพวกที่ห้าสามีที่โง่กว่าภรรยาเป็นคนเงอะงะงะงกงกเงินเงิน ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยจะเต็มบาทเท่าไหร่ ภรรยาพยายามพูดเท่าไรอธิบายเท่าไรก็ไม่เข้าใจ คนที่โง่คือคนที่ขาดการศึกษามักจะเป็นคนขี้สงสัยเป็นคนระแวง และมักจะเป็นคนขี้หึง ภรรยาพยายามพูดเท่าไรอธิบายเท่าไรก็ไม่เข้าใจ ในที่สุดก็เป็นเหตุทำให้เกิดความแตกร้าวกัน และมักจะคิดแยกทางกันในเมื่อมีโอกาสในวันต่อๆไป เวลาภรรยาไปดูหมอก็มักจะถามหมอว่าคนนี้ใช่เนื้อคู่หรือเปล่า จะอยู่กิน ด้วยกันได้หรือไม่ เริ่มชักไม่แน่ใจตัวเองเพราะเกิดจากความเบื่อหน่าย จำพวกที่หกสามีเป็นคนที่คล้อยตามภรรยาทุกอย่างไม่มีความคิดในการเป็นผู้นำและเป็นคนเฉื่อยชาเลอะเลือน สามีประเภทดังกล่าวมานี้ภรรยาจะไม่ค่อยเคารพ จะไม่ค่อยมีความยำเกรง เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าจะเป็นสามีก็ไม่ควรจะเป็นสามีประเภท ผีผี ฉันใดก็ดีถ้าเราเกิดมาทั้งทีเราจะหาสามีก็ไม่ควรจะ มีสามีประเภทผีผีมันเป็นคู่กรรมคู่เวรกันไปจนตลอดชีวิต ญาติพี่น้องเขาก็จะพากันรังเกียจชาวบ้านเขาก็จะพากันรังเกียจ สังคมก็พากันเกลียดเหมือนซากศพมันมีแต่จะส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วทุกสารทิศ ผัวประเภทที่ห้าผัวผัว ถ้าใครหาผัวคือได้ผู้ชายที่มีความใคร่ในทางกามคุณอย่างเดียวจะไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องอื่นๆเลย นี้คือผัวแท้ๆตามที่ได้กล่าวมานี้ใครมีความต้องการอยากจะหาสามีประเภทไหนทั้งห้าประเภทที่ได้อธิบายมานี้ ก็สุดแล้วแต่วาสนาบารมีหรือสุดแล้วแต่กรรมใครก็กรรมของมันก็แล้วกัน ส่วนเรื่องภรรยาเจ็ดจำพวกนั้น อาตมาภาพก็ได้อธิบายไว้แล้วก่อนหน้านั้น ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟังเรื่องภรรยาเจ็ดจำพวกก็ ย้อนกลับไปฟังได้